เสียงอะไรอะ ใคร ฉันถามว่าใคร ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ อ้าว พี่ฉางนี่เองอะก็นึกว่าใคร แล้วนี่ไปยังไงมายังไงถึงมาโผล่ที่นี่ได้อะฮะ
อ๋อ คือพี่ได้ข่าวว่าไอ้เบสมันจะกลับมาบ้านไง พี่เลยว่าจะมาเยี่ยมมันสักหน่อย
กลับมาบ้านงั้นเหรอ อืม ไม่เห็นเขาบอกอะไรฉันเลยนะ
เออวะคือพี่ไปหาโรงแรมแล้วแถวนี้ไม่มีโรงแรมเลย เฮ้ยหายังไงก็ไม่เจออะ
โรงแรมงั้นเหรอ มันจะไปมีได้ยังไงล่ะพี่ ที่เนี่ยมันบ้านนอก มีแต่ไร่แต่นา
อ๋อ งั้นเหรอ งั้น พรุ่งนี้พี่ค่อยมาใหม่ก็ได้นะ งั้นพี่กลับก่อนละ
เอ๊ะเดี๋ยว
คือ วะ เรื่องที่เกิดขึ้นวันเนี้ยอย่าให้เบสมันรู้เด็ดขาดนะ
วายหายห่วงจ้า เรื่องระหว่างเราอะเบสเขาไม่จำเป็นต้องรู้หรอกพี่
ถ้างั้น พี่กลับก่อนนะ
เดี๋ยว พี่จะไปไหนล่ะ พี่ไม่อยากนอนที่นี่ด้วยกันแล้วเหรอจ๊ะ
ไม่ดีกว่าจ้ะ
เสียงอะไรอะ ใคร ฉันถามว่าใคร อ้าว พี่ฉางนี่เองอะก็นึกว่าใคร แล้วนี่ไปยังไงมายังไงถึงมาโผล่ที่นี่ได้อะฮะ
อ๋อ คือพี่ได้ข่าวว่าไอ้เบสมันจะกลับมาบ้านไง พี่เลยว่าจะมาเยี่ยมมันสักหน่อย
กลับมาบ้านงั้นเหรอ อืม ไม่เห็นเขาบอกอะไรฉันเลยนะ
เออวะคือพี่ไปหาโรงแรมแล้วแถวนี้ไม่มีโรงแรมเลย เฮ้ยหายังไงก็ไม่เจออะ
โรงแรมงั้นเหรอ มันจะไปมีได้ยังไงล่ะพี่ ที่เนี่ยมันบ้านนอก มีแต่ไร่แต่นา
พรุ่งนี้พี่ค่อยมาใหม่ก็ได้นะงั้นพี่กลับก่อนละ
เอ๊ะ
ว้า เรื่องที่เกิดขึ้นวันเนี้ยอย่าให้เบสมันรู้เด็ดขาดนะ
ปายหายห่วงจ้า เรื่องระหว่างเราอะเบสเขาไม่จำเป็นต้องรู้หรอกพี่
ถ้างั้น พี่กลับก่อนนะ
เดี๋ยว พี่จะไปไหนล่ะพี่ไม่อยากนอนที่นี่ด้วยกันแล้วเหรอจ๊ะ
ไม่ดีกว่าจ้ะ
ที่รักผมกลับมาแล้ว
ยินดีต้อนรับกลับบ้านจ้ะที่รัก
ที่รัก ผมคิดถึงคุณมากเลยนะเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยก็จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันแล้วนะ
ปาดีใจมากเลยนะในที่สุดเราก็จะได้อยู่ด้วยกันแล้วอะ
เฮ้ยเบสกลับมาแล้วเหรอวะ โหไม่เจอตั้งนานกูโคตรคิดถึงมึงหน่อยเบส
พี่ผมก็คิดถึงพี่ แล้ว พี่มาแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อ๋อ กูมานอนรอมตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เออพี่เออพี่ ธุระธุระอะไร อยู่กินข้าวกับน้องก่อน เดี๋ยว ผมเอาของไปเก็บในห้องแป๊บนึงเดี๋ยวผมออกมาพี่รอผมแป๊บนึงนะ วาเดี๋ยววาก็ช่วยจัดโต๊ะให้พี่เขาหน่อยนะ
ได้จ้ะ
ว่า นี่มันเสื้อใคร แล้วนี่คอไปโดนอะไรมาเนี่ย
ก็พี่ช้างนะ ถึงว่า น้ำมันจนกลายเป็นฟองสีนี่ อันนี้น้ำมันขาว แต่อันนี้มันเป็นน้ำเหลืองอันนี้เราจะมาอาบน้ำ นี่มันมีคอมเมนต์บอกว่าคือหลายคนคือหลายหลายมื้อแล้วคือก็เห็นน้องแตงโมอาบน้ำมื้อนี้ก็มาอาบน้ำแล้วจ้ะตามคำขอแล้วเด้อแต่ว่ามันเย็นเย็นหลายนี่ นี่อาบที่น้ำนี่อย่างเขาเอิ้นอย่างห้วยน้ำริน นี่อาบที่ห้วยน้ำรินนี่ โอแรก อุ้ย เริ่ม